สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 27 สิงหาคม 2567 ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาหาปู่ 38 นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายปู่ 38 งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ให้ 28 ล่างเข้าตรงๆนะคะคุณผู้ชม มื้อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่า ปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะคุณผู้ชม เข้าไปรับชมรับฟังนำแม่หมูค่ะ
โอ้
89 ตัวเก่า
คือเสียงเพิ่นร้องสารพันบ่ปู่ เฮ้อปู่
ฮะ
เสียงแม่ออกเพิ่นร้องสารพันบ่ <laughs> เอาท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาปู่ 28 นี่แม่นคักเนาะ
<laughs> ปู่ก็ถืก 28 งวดนี้ 89 ตัวเดียว
นี่ครับท่านผู้ชม
89
หลักหน่วยล่างงวดที่ผ่านมา 7 กับ 8 ปู่ให้ 28 นะครับท่านผู้ชม ปู่ให้บ่าวเฒ่าต่องวดแล้ว บ่าวเฒ่ามาหาปู่ต่องวดแล้วนะครับ มาครบบน ถ้าจับนี่ก็ 67 เห็นบ่พี่น้องนะครับ แต่ว่าปู่ว่า 7 นี่มาได้ แต่ว่าติดดับ ถ้าจับก็ 67 เนาะปู่เนาะ
ล่าง
ล่างดับ 5 งวดที่ผ่านมาดับอยู่
บัดนี้ดับ 7 เด้อ
ดับ 7 บ่ปู่ เอามาฟัง
เอาไปเป็นบน
อันไหนก็ปู่
เอาไปเป็นบนวะ ไปมัก 7
งวดที่เราถูกว่าปู่เนี่ย ปู่
ฮะ
ถูกตัวนี้บ่ปู่
เออ ถืกตัวนี้ ปู่ถืก 28
ใช่ปู่ ถูกตัวนี้บ่ครับผม
เออ
ครับผม
บัดนี้ 89 ตัวเดียว
89 ตัวเดียว
ร่องไว้เนี่ย เลข 9 เลข 6
ครับปู่
86 นำเนี่ย
<laughs> เอามาเบิ่งนำปู่ท่านผู้ชม ปู่ หลัก 10 มีบ่ หลัก 10 ล่าง
นี่แล้วหลายโพด <laughs> หลายสูตรโพด
มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ด้วยครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 89 คือดังเทละปู่
โอ้ จังได๋
<laughs>
เลขลาวก็ติดดีๆ เด้
เอาชุดให้ปู่ย้ำให้ก่อนครับ ชุดล่างตัวใดปู่
ล่าง 89 ร่องไว้ 86 นำเด้อ
ครับ
มีเท่านี้แล้ว เท่านี้
หลักหน่วยตัวใดล่างนี่ย้ำให้ FC นะปู่
หลักหน่วย 9 ตัวเดียวนี่แหละ
หลักหน่วย 9
<laughs> มันกลับหัวก็ร่องไว้ 86 นำ
ใส่ปู่ให้เบิ่งไอ้ชุดที่ชุดล่างนะปู่ ที่ปู่เฮ็ด
ฮะ
ให้ FC เบิ่งนะ
โอ้ หลายหม่อง <laughs> โอ้ เลขลาวก็ติดดีอยู่ เลขลาว
ฟันธงเลยบ่ปู่ล่างเนี่ย
ฟันธงเลยเนี่ย บ่ได้เปลี่ยนแปลงได้ฮอด
ครับ
ออกมาปั๊บก็เฮ็ดปั๊บ
ครับผม เอาให้ FC เบิ่งท่านผู้ชมว่า
เลขบน เลขบนพวกก็มักตัวเก่าเนี่ย
ตัวใดปู่ บนตัวใดครับผม
มาครบซุมเก่ามัน
ครับ
แต่ว่าปู่มัก 0 ตัว
0
0
บนนี่วิ่ง 0 เอามาให้เบิ่งหน่อยปู่ นี่ครับผม
907เด้อเอาลองมือ
907
เออ907นี่
ปูให้ผมต้องงวดให้902นี่ปู
เออนั่นล่ะ02 07มีเท่านี้แหละ
902 907
<laughs> มีเท่านี้แล้ว
ครับผม
เท่านี้แหละ
เพิ่มอีกครั้งหนึ่งคือ907ป่ะปู
เออ907 07เท่านั้น
07 09ปูก็ให้ผมอยู่เด้09มาบ่ปู
นั่นล่ะเอาไปกลับกันเอาอยู่907เท่านั้น
อันนี้ครบบนบ่ปู
ครบบน
2 3 4 7 9 0ปูให้เบ้าเท่านี่902 อันนี้ปูบอกว่าเอา907ไว้นำ
เออ เออ907ไปนะ
สองตัวตัดตัวใดล่ะปูสองตัวตัดตัวใด
ปูมัก07เด้อ
07บ่ปู
907
ครับ907 ครับผม
กลัไปนำเนี่ยนะไปก็ได้
<laughs>
70นำเนี่ย
เอานี่ท่านผู้ชมปูว่าให้เพิ่มใหม่907บ่ปู
เออ907
907เอาพี่น้องนี่นะครับ ชุดที่ปูให้ปู ที่ปูให้ผมนี่902
เอออันนั้น
ปูเน้น02
เออ02
ถ้าวิ่งคือวิ่งศูนย์บ่ปู
เออวิ่งศูนย์
ครับ
ศูนย์วิ่ง
เพิ่มมากคือ907
เออคนละ
แล้วก็07บ่ปู
เออคนละพอเพิ่มเท่านี้พอ
เน้นเลยบ่ปู07นี่
เออนี่แหละโอ้คู่นี่แหละ
ครับ
มาบนมันแต่ว่าล่างบ่มีเจ็ด
ครับ ล่างไม่มี7ดับล่างดับ7ได้พี่น้องเด้อเน้น07ปู902กับ907ตัวใดเด่นกว่ากัน
โอ้มัก07นี่เลยแห้งกว่าหมู่
มัก07แห้ง
มึงเฮ็ดสูตรหนึงมันสูตรนี้เด้อ
เอ้า ปูมักตัวนี้แห้งพี่น้องวงให้เลย เน้นชุดนี้
ว่าเลขล่างนี่แน่นอนเด้อ
แน่นอนเลยบ่ปู
โอ้ยครับ
เอางวดที่แล้วมาให้ FC ได้เบิ่งนำนี่แน่นอนของปูอยู่งวดที่แล้วเลขล่างนี่28นี่
บาดนี้หลักหน่วยมันก็9กับ0 0บ่เอาคือ8กับ0โอ้8กับ2เป็น10มันบ่มี0
ครับ บ่มีศูนย์
เอาเก้าตัวเดียวห้วนแห้งแน่น
หางแน่นฟันตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
และหลัก10ล่างนี่ปูหลัก10ล่างตัวใด
เอา8นี่แหละตัวเดียว
8ตัวเดียว เอ้า ปูให้เบ้าเท่า89กับ39ดิปู
นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่ามัก8ตัวเดียวเนี่ย
8ตัวเดียว
เออ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้เอามาเบิ่งชุดล่างมันเนี่ยปูชุดที่ปูที่มั่นใจ9หลักหน่วยเนี่ย
โอ้ <laughs> ก็หลักหน่วยหลายคนก็หลักหน่วยนี่ก็หลักหน่วยนี่เด้อนี่เด้อเก่าเด้อนี่เด้อศูนย์บ่เอา
ปู เอ้าคือเขียนดำแต่ละปู
มัน <laughs> มันหน่อยใจได้เก่าเด้อ
เออคือเขียนดำแต่ละปู
คักแล้วบ่ปู
<laughs>
คักละบ่ปูนี่
มันคักเลย
มันคักแล้วศูนย์บ่เอา
ดำเลย
ศูนย์บ่เอาเอาเก้า
เอาของตัวเดียว
เอาเก้าใส่หยังปู
89โลด
ไอ้นี่7กับ8หยังนี่ปูรักได้เนี่ย
เอา
ไอ้งวดที่แล้ว
เออนี่เด้
งวดที่แล้วได้7กับ8มา8
เออนี่เด้
อืม
5กับ6มา6
มา6
นี่เด้ก็0กับ1มา1ถึก2 1เด้ปูถึก2 1นี่
ครับ
ว่าหั่น
ปู9กับ0จะบ่มาศูนย์บ่
บ่ 2 กับ 8 เป็น 10 มันบ่มีศูนย์ มันออกยากอยู่ซุมนี่
เอา 28 ล่างนี่ เอาบวกกัน 2 กับ 8 บวกกันได้ 10 ลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์บ่มา
ห้าก้อน เออห้าก้อนด้วยกัน 4 กับ 6 ก็เป็นศูนย์เนี่ย มันบ่มีศูนย์ <laughs> ผู้จะบอกว่า
เอา ฟันธงล่าง ปูฟันธงล่างนี่ตัวใด เอา หลัก 10 ตัวใด
8 นี่แหละปู 8
หลัก 10 8 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ได้พี่น้องเด้อ สรุปชุดล่าง เพราะว่างวดที่แล้วนี่ 28 ตรงๆ
98 ตรงๆ
ตรงๆ เลยบ่ปู
89 ตรงๆ
ครับ 10 ล่าง หน่วยล่าง 10 ล่างตัวใดปู
10 ล่าง 8 นี่แหละ
8 ตัวเดียวบ่ปู
8 ตัวเดียว
หน่วยล่าง
ร่อง
ร่องตัวใดปู
เก้าเนี่ย ร่อง 3 ได้ไป 39 นำเนี่ย ล่างหลัง
ไอ้หลัก 10 บ่ร่อง 3
เออ ร่อง 3
หลัก 10 8 กับ 3 ครับ
มันมา 39 อยู่
หลักหน่วย 9 กับ 0
เออ
แต่ว่า 0 บ่เอา
บ่ ใครใบกับใบ ผ่านมา
อันนี้ชุดสรุปล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ หลัก 10 เด่นที่ 8 หลักหน่วย
เอาเนี่ย เออ นี่นะพ่อ
ตัวร่องตัวกันตัวใดก็ปู
39
39
เออ ล่างเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้ปูให้กันยังก็ครับ 8 ยัง
เลย บ่ ตัวนี้ว่าตัวเอา 8 ล่าง
ครับ
89 ตัวเดียว
ครับ
แต่ว่าร่องไว้ตัวนี้ 39
39
เออ
ครับผม
มันเก้าหลักหน่วยล่างนะ
แล้วปูว่าระวัง 8 ยังก็
โอ้ เลขโลเลข 6 เลข
เลข 9 เลข 6
นะ
ให้ร่องไว้อยู่บ่ปู
ร่องไว้นะ
<laughs> ปูว่าเอากัน 9 เป็น 6 พี่น้อง ดับล่าง ดับล่าง 7
บ่มี 7
เอาท่านผู้ชม
เอาไปเป็นบนเด้อ ไปมักเอาไปเป็นเนาะ 07
07 บ่ปู
907 บน
เอา
ว่าให้เป็นบน
นะครับ อันนี้สรุปล่างอย่างเดียว วงตัวใดปูให้วงตัวใด
นี่แล้วตัวนี้แล้ว
ปูจับให้ผมนะครับผม รอง 39 อันนี้ปูให้กัน 9 กับ 6 ด้วยพี่น้อง 86 อันนี้ชุดล่างสรุปให้แล้วนะปูเนาะ
นั่นแหละ
อ่ะ ท่านผู้ชมนี่ ไอชุดบนพี่น้อง ชุดบน 907 ก็อยู่ในชุดมาครบบนเนาะปูนะ
เออ นี่ครบบน
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยพี่น้อง ปู
เปลี่ยนเลย
09 29 นี่ก็ยังมักอยู่บ่ปู
มักอยู่
อันนี้อยู่ในชุดแรกเลยพี่น้องที่ปูให้ 902 02 อันปูเน้น 02 กับ 09 เพราะว่าปูให้เด่นให้วิ่งบนวิ่ง 0
นั่นแหละวิ่ง 0
บาดนี้มักคู่นี่มักคักบ่ปูบาดนี้
เออ มักคู่นี้
907
907
ย้ำให้เอฟซีด้วยปูล่างนี่ตัวใดล่างนี่
ใช่จริง 89 ตัวเดียวนะ
89 ตัวเดียว ออกอีกบ่ปู ออกบ่
โอ้ย โอ้ ว่ามันแน่นอนไป ซื้อให้ได้เด้อ ลอตเตอรี่เด้อ นี่เด้อ มันสิว่า 89 โลด
ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าได้หลายใบอยู่พี่น้อง นะครับ เพราะว่าตรงกับเลขฝันพร้อม ปู่ หลัก 10 นี่ 8 กับ 3
แม่น
3 เป็นตัวรอง หลักหน่วย 9 กับ 0 แต่ว่า 0 นี่ติดดับบ่มา
บ่มา
2 บวก 8 ได้ 10 ลงท้ายด้วย 0 ปู่ว่าตัด 0 ไปเหลือ 9 หลักหน่วยตัวเดียว เอาแคปหน้าจอ ไปหาให้ได้เล่นบ่ปู่
หาให้ได้
ถูกอีกบ่ปู่งวดนี่
ฮะ
ถูกอีกบ่
ถูกอีก
ถูกอีก ปู่ว่าได้เฮ ได้เฮนะปู่เนาะ ได้เฮนะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชุดบนนับมาครบบน 2 3 4 7 9 0 วิ่งบนวิ่ง 0 ปู่ให้ต่องวดคือ 902 พี่น้อง นะครับ มื้อนี้มาปู่ว่าเอา จับในนี่ให้อีก ปู่มักชุดนี้ 907 เน้น 07 นะครับ ตัวรองคือ 02 ปู่ 07 นี่ให้วงได้บ่
เออ วง
เอาจับให้นะครับผม วง 07 เลย นี่พี่น้อง นะครับผม 02 09 29 นี่เป็นตัวรองนะพี่น้องเด้อ ชุดบน
รอง
ชุดล่างกับ 89 คือเก่า 39 กับตัวเก่าพี่น้อง ปู่ว่าให้กันแค่ 9 กับ 6 นี่ 86 ไว้นำแน่ ปู่ว่าแม่นบ่ปู่
เออ นั่นน่ะมันส่วนน่ะ
ครับผม แคปหน้าจอนะครับผม กราบขอบคุณขอบคุณปู่ให้โชคให้หมานนะปู่นะ เอาปู่ย้ำล่างตัวไหน
ล่างนี่แหละ 89 ตัวเดียวเนี่ย
89 ตัวเดียว มั่นใจเลยบ่ปู่
มั่นใจแฮง
มั่นใจแฮง
ใจแฮงผม
เอาสาธุพี่น้อง หาลอตเตอรี่ให้ได้บ่ปู่ เอาพบผมพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ขอให้ได้โชคนำปู่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ